ใกล้ไปใกล้ไป <laughs> ไหนลองบอกซิเทียนหอมนี้ดียังไง
ตัวนี้กลิ่นลาเวนเดอร์
ดี
หอมละมุนเวอร์หลับลึก
โอ้ สุดยอด
หลับฝันดีสุดๆเลยค่ะเสี่ย
เยี่ยมเลย <laughs> งั้นตกลงว่าเอาสามอันนุง
อ้าวและอธิบายทำไมเนี่ย
เผื่อจะชอบกว่าสามอันนุง
โอ้โห เสี่ยคะ แต่งตัวซะมี fur หนาขนาดนี้จะไปเที่ยวเหรอคะ
ไปหาสาวอะดิ
หาสาวที่ไหนไปหาเมียตั้งหากว่าจะไปหาเมียว่าที่อิตาลี
หล่อมากเลยครับ
ไปอิตาลีไปนานเลยใช่ไหมคะ
โอ้ว่าจะไม่อยู่ 2-3 อาทิตย์แต่ว่าห้ามติดค่าเช่านะค่าเช่าต้องตรงเวลาเข้าใจนะเข้าใจนะ
เข้าใจค่ะ
เสี่ยคร
นั่นัไง
บ
ผมไป print boarding pass พร้อมกับเช็คอินออนไลน์ให้เสี่ยเรียบร้อยแล้วครับ
โอ้สุดยอดมาเลย
นี่ครับเสี่ย
คิดถึงใจจะขาดแล้วเลยทีนี้แหละอ้วก็จะไล่ไปหาเมียอ้วที่กระบี่สักที กระบี่
อ้าว
แล้วไปซื้อตั๋วกระบี่มาทำไมวะ
ก็ เสี่ยให้ผมไปจองตั๋วไปกระบี่ไม่ใช่เหรอครับ
ว่าจะไปเมืองคาปี้ประเทศอิตาลีเรื่องนี้มันไม่ได้เรื่องเลยเฮ้ยลืมฟังให้มึงชักนะเมืองคาปี้คาปี้ไม่ใช่กระบี่ เฮ้ย แล้วทีนี้ว่าจะไปเซอร์ไพรส์วันเกิดเมียแล้วยังไงจะเอาของไปให้แล้วยังไงวะ
ไปรษณีย์ไทยสวัสดีครับมีพัสดุมาส่งครับ
พี่ไปสวัสดีค่ะเชิญค่ะ
โอ้โหเสียงดังกันเชียวกำลังฉลองอะไรอยู่ล่ะครับ
ฉลองอะไรล่ะคงกำลังเศร้า
ไม่ได้ฉลองค่ะพี่ไปพอดีเสี่ยเขาจองตั๋วเครื่องบินผิดอะค่ะก็เลยเอาของไปเซอร์ไพรส์วันเกิดให้เมียไม่ทัน
ทันสิครับ ใช้บริการส่งด่วนทั่วโลก EMS World ครับส่งไกลใจถึงส่งได้สูงสุดถึง30 กิโลกรัมเลยนะครับ
นี่เสี่ยลืมพี่ไปไปแล้วยังไงเนี่ย
เสี่ยจะเรียกไปรับถึงหน้าบ้านก็ได้เลยนะครับ
จริงดิ
จริงครับ
ช่วยอธิบายเสี่ยหน่อยว่าต้องส่งยังไงฮะมันต้องกดยังไงบ้างแต่ก่อนอื่นส่งไอ้นี่ไปนอกโลกเลยได้ไหม ไปช่างมันปล่อยมันไปช่วยเสี่ยอธิบายหน่อยเสี่ยกดไม่เป็น
อ๋อได้ครับเสี่ย
โดนแน่
มาไว
วุ่นวายจังเลยเนาะแก
โอ้
เดี๋ยวฉันเหนื่อยแล้วขอไปพักก่อนนะ
อ๋อ
หาอะไรกินแป๊บนึง
วุ่นวายต้องไปกินข้าว โอ้ย อิจฉาเสี่ยเนาะคนมีความรัก ไม่เหมือนพวกเราต้องมานั่งเหงาอยู่อย่างเงี้ย อะไรนะเนี่ยรอบนี้
แต่ฉันเชื่อในเรื่องโชคชะตานะ ว่าโลกเนี่ย จะเหวี่ยงคนที่ชอบมาในเวลาที่ใช่
เพอเจอ
อ้าว
แน่ จีบอะไรกันอะ
เอางี้เรามาตั้งใจทำงานกันดีกว่า สู้ไปด้วยกัน One
Two
Three go.
ก็เดี๋ยวเอาของไปเสิร์ฟลูกค้าก่อนนะ
อ๋อค่ะเสิร์ฟลูกค้านะคะ